เรื่องเลา่าเด็กหลังวัดตอนเวลาธรรมกายหายไข้ใจหายทุกข์หลวงตามหาบัวแนะนำธรรมะรักษาใจรักษาโลกทุกข์ใจให้หายขาดสวัสดีครับคุณผู้ฟังป่วยกาย มีสาเหตุจากความผิดปกติของการทำงานของอวัยวะในร่างกายหรือระบบการทำงานของระบบเลือดลมฮอร์โมนต่างๆซึ่งอาศัยการรักษาและคำอธิบายทางการแพทย์แผนต่างๆป่วยใจคืออาการป่วยทางความคิด หรือเป็นความทุกข์ใจซึ่งสามารถเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ป่วยกายได้เช่นความทุกข์ทำให้เกิดโรคเครียดและความเครียดทำให้เกิดโรคต่างๆมากมายตามมาเช่นโรคหัวใจโรคนอนไม่หลับโรคเครียดลงกระเพาะโรคไมเกรน โรคออฟฟิศซินโดรมหรือโรคต่างๆอีกมากมายชาวพุทธคงคุ้นเคยกับคำที่ว่าจิตเป็นนายกายเป็นบาวอันหมายถึงจิตใจส่งผลให้อารมณ์เป็นเหตุให้เกิดการเจ็บป่วยทางกายโดยตรงจึงไม่ควรปล่อยให้จิตเราป่วย เหตุที่จิตเราจะป่วยได้ส่วนมากมาจากความทุกข์แล้วความทุกข์มีที่มาจากไหนและจะจัดการได้อย่างไรเพื่อให้เรามีจิตใจที่แข็งแรงเวลาทำวันนี้เรามาฟังหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีสแสดงพระธรรมเทศนาะแนะนำธรรมะรักษาใจรักษาโลกทุกใจให้หายขาดหากคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเรามาฟังพร้อมกันนะครับคนที่มีนิสัยวาสนาพร้อมแล้ว คือจำพวกอุคติตันยูเช่นอย่างพะยศะคุณบุตรืุประสารีบุรโมคันลาเป็นต้นนี่คือจำท่านที่เป็นอุคติตันยูคอที่จะรู้เข้าใจได้อย่างรวดเร็วพะยศะคุณนบุตรอยู่ในบ้านอยู่ไม่ได้ เมื่อถึงการแล้วบุญไปว่าวุ่นวายก็พอดีไปพบกับพระพุทธเจ้าพระองค์ก็รับสั่งว่าให้มาที่นี่ที่นี่ไม่ยุ่งที่นี่ไม่วุ่นวายอพอเข้าไปก็ประทานพระโอวาสก็สำเร็จมักผลขึ้น ในขนาดนั้นถ้าอย่างนี้ก็เหมือนอย่างง่ายๆถ้าเทียบก็เหมือนกับคนเป็นโรคที่คอยรับยาอยู่แล้วยาก็พร้อมที่จะยังโรคให้หายอยู่แล้วพอรับยาเข้าไปโรคกับยาก็ทำหน้าที่ต่อกันแล้วโรคก็ระงับไปโดยทันที ไม่ยากอะไรเลยถ้าอย่างนี้ก็เรียกว่าหมอก็ไม่จำเป็นต้องเรียนมามากมายคนไข้ก็ไม่ต้องเป็นทุกเดือดร้อนในเรื่องเป็นไข้พอเป็นแล้วก็หมอให้ยามารับทานก็หายไปเลยนี่ถ้าเราพูดขั้นนเป็นอย่างนี้ แต่อีกขั้นหนึ่งก็หนักลงไปกว่าน,นั้นหนักลงไปเป็นขั้นๆจนถึงขน,ขนาดที่ว่าโรคไม่ฟังยายาจะดีวิเศษวิโสหมอจะมีความรู้เชี่ยวชาญเลี่ยขนาดขนาดไหน,นมันก็เข้ากันไม่ได้กับโรคทน,นิดไม่รับยาสุดท้ายก็ปล่อยไปตามบุญตามกรรมจิตใจของสัตว์โลกก็เหมือนกันเช่นนั้นที่คอยรับยาอยู่แล้ว พยายามท่านอุปติกันอยู่ถัดลงมากวิปปิกันอยู่แล้วก็ับมาเนยยะที่พอแนะนำั่งสอนหรือพอจุดพอลากกันไปได้อย่างที่เราทั้งหลายอุตสาพยายาม้ะเกี่ยวตะกายด้วยวิธีต่างๆหลายครั้งหลายผลทำซ้ำๆซักๆ,ๆทำมากก็ค่อยอย่างเข้าถึงใจเข้าถึงใจเมื่อแล้วทำไม่หยุดไม่ถอย ธรรมะออกเข้าถึงใจเรื่อยๆเอาไปหล่อเลี้ยงภายในจิตใจเรื่องกิเลสก็ค่อยขยายตัวไปขยายตัวไปธรรมะมีมากอย่างไรอำนาจก็มากกิเลสก็มีอำนาจน้อยถ้าธรรมะไม่มีเลยกิเลสมีอำนาจเต็มที่อยากสแสดงตัวยังไงก็สแสดงมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยความเดือดร้อนจึงมีมากเพราะกิเลสมันมากมีอำนาจมาก ขอความเือดร้อนให้แก่โลกได้มากเมื่อธรรมะได้แทรกซึมเข้าถึงใจมากน้อยกิเลสก็ค่อยอ่อนกํลังอ่อนอานาจลงไปธรรมะก็มีอานาจลงเข้าไปโดยลําดับําดับการปฏิบัติธรรมจริงมีความจําเป็นอย่างนิ่งที่เราจะพยายามให้ธรรมเข้าสู่จิตใจอยู่โดยสม่าเสมอไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใดๆเพราะกิเลส ไม่ได้มีการไม่มีสถานที่ไม่รเมลาอดีตอนาคตไม่ขึ้นอยู่กับจิตในทั้งหมดแต่ขึ้นอยู่กับการผิดการทำของมันเท่านั้นเพาะนั้นอยู่ที่ไหนกิเลสจึงต้องมีถ้าเราไม่ประมัดระวังจึงต้องผิดผลออกมาเรื่อยๆให้รับความทุกข์ความลำบากการสั่งสมทมการประพฤัิปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นคู่แข่งหรือเป็นเครื่องปราบปรามกิเลส จึงเป็นสิ่งจําเป็นที่เราต้องการความสงบสุขภายในจิตใจตลอดถึงหน้าที่การงานให้เป็นไปเพื่อความราบรื่นดีงามสม่ำเสม,มอ,สมมอในผลเป็นที่พึงพอใจต้องอาศัยกา,ศา,ศา,ศาอรอบรมการประพฤติปฏิบัติทางด้านธรรมะเมื่อธรรมะเข้าสู่จิตใจมากน้อยเพียงไรใจก็จะค่อยเกิดความเยื้งแย้มแจ่มใสมีความสงบร่มเย็นภายในตัวเองและเห็นคุณค่าแห่งใจและเห็นคุณค่าของตัวเองไปโดยลําดับ การทำจึงมีความจําเป็นสําหรับผู้ต้องการความสุขความเป็นเดินโดยทั่วกันซึ่งจะควรอบรมให้มีขึ้นภายในจ,ใจิตใจยากลําบากเราไม่ต้องถือว่าเป็นอุปสรรคคือเคยได้อธิบายมาหลายครั้งหลายหนแล้วการแก้กิเลสจะไม่ยากยังไงกิเลสมันก่อตัวมาตั้งแต่เมื่อ,อไรเราไม่ทราบได้เลยเราไม่ทราบจนกระทั่งว่าปู่ย่าตายายของกิเลสคืออะไรโคตรแท้ของกิเลสคืออะไรไม่ทราบได้ เราจะทำลายกิเลสซึ่งฝังรากฐานลงอย่างลึกเราจะทำลายเอาอย่างใจหวังให้ได้อย่างปอกกล้วยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะกิเลสไม่ใช่กล้วยเพอที่จะปอกแล้วเอามาละทานเลยอย่างนั้นผู้ปฏิบัติธรรมจึงต้องเป็นผู้มีหลักใจอันแน่นหนามั่นคงคือมีหลักใจมีหลัก ใจหนักแน่นพูดนหน่อยๆมีเหตุมีผลเสมอเป็นเครื่องบังคับให้ใจดำเนินหรือเดินไปตามเหตุผลที่เราพิจารณาแล้วนั้นเมื่อใจดำเนินตามหลักของเหตุผลอยู่โดยสม่ำเสมอความชินของใจก็มีด้วยและสิ่งที่จะมาก่อความจิตใจให้ได้รับความทุกข์ความลำบากคือเรื่องของยิ่ง ก็มีน้อยอยู่เป็นลำดับในยาทีท่ท่านสอนให้ไปอยู่ในป่าในที่สงบสงบัดนงพระท่านดูพระทั้งพูกการมีจำนวนมากมายที่มุ่งตอกแดนพ้นทุกและประพฤติปฏิบัติตนด้วยวิธีที่กล่าวมานี้องนั้นสำเร็จอยู่ที่นั่นองนี้บรรลุอยู่ที่นั่นเรื่อยมาโดยลำดับข่าวท่านมีแต่ข่าวดีๆแต่เรามองดูแต่ผล ผมเหมือนกับท่านล้างมือเปิดแต่เหตุคือการบำเพ็ญของท่านท่านสลับเป็นสละตายมาแทบทุกองทีเดียวไม่ว่าจะออกมาจากสัในในในกุลใดๆก็ตามเมื่อได้มุม่งหน้ามาปะพติปฏิบัติธรรมด้วยความเชื่อความนิยมใส่ตอเพราะว่าคำสอนคำพูธเจ้าแล้วต้องเป็นผู้เปลี่ยนทั้งหมดสลิดนิสัยใจคอความเป็นอะไรมาแต่ก่อน สลัดปัดทิ้งทั้งหมดเหลือแต่ความเป็นนักบวชพยายามดำเนินตนตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเท่านั้นอาหนักก็หนักเป็นก็เป็นตายก็ตายอดก็ยอมอดอดิอ่มก็ยอมอิม่มขอให้หบำเพ็ญทำเพื่อความพ้นทุกข์สมความมุ่งหมายเป็นที่พอใจนี่สาวกท่านดำเนินอย่างนั้นแล้วก็ถ่ายทอดข้อปฏิบัติปฏิปทานนั้นมาถึงจนกระทั่งพวกเรา นี่คือปฏิบัติท่าที่ราบรื่นโดยสม่ำเสมอและเป็นปฏิบัติท่าที่สามารถแจกกิเลสถอดถอนกิเลสออกจากใจได้โดยลำดับไม่ว่าการใดสมัยใดเมื่อผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระองค์ท่านทรงสอนไวแล้วต้องได้ผลเป็นที่พึงใจโดยลำดับคําว่าที่นั่นวุ่นวายที่นี่วุ่นวายจะหมายถึงอะไรถ้ามหมายถึงใจสถานที่เขาไม่ว่าเขาวุ่นวาย ดินฟ้าอากาศเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นทุกข์เป็นร้อน,เข,นเขาวุ่นเขาวายอะไรไม่ว่าในสถานที่ใดๆก็ตามก็เป็นสถานที่ทั้งนั้นอยู่ตามสภาพของเขาผู้ที่วุ่นวายก็คือหัวใจที่เต็มไปด้วย,ยกิเลสเครื่องก่อควรให้วุ่นวายนั่นเองนี่ที่พระพุทธเจ้ามาสู่สถานที่นี้ที่นี่ไม่วุ่นวายคือพระองค์ท่านไม่วุ่นวายพระองค์ได้ชำระหมดแล้วสิ่งที่วุ่นวายภายในจิตใจ,จภายในพระไถยไม่มีสิ่งใดเหลือแล้วสถานที่นี้ไม่วุ่นวายพยศ แต่พ <correction>. yup. <po> ูดถึงชื่อพยศก็เอายศเข้ามานี่ว่าที่นี่ไม่วุ่นวายแต่ตอนนั้นพระพุทธเจ้าจะทรงทราบชื่อสาบนามเพาะรู้ไม่ทราบก็ตามเราก็หมายเอาผู้นั้นแหละเมื่อเราทราบชื่อของท่านแล้วที่นี่คือสถานที่นี่เขาเป็นสถานที่บําเพ็ญเพื่อความไม่วุ่นวายสถานที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในเวลานั้นก็เป็นสถานที่ฆ่ากิเลสทาลายกิเลสไม่ใช่เป็นสถานที่สั่งสมกิเลสเป็นสถานที่ไม่วุ่นวายกับอะไร นอกจากจะบำเพ็ญเพื่อระง,งับดับกิเลสภายในจิตใจทางนั้นถ้าพูดถึงสถานที่ก็สถานที่นั้นเป็นที่บำเพ็ญเป็นที่ระง,งับดับกิเลสซึ่งเป็นตัววุ่นวายให้สงบระง,งับลงไปโดยลาดับจนกระทั่งถึงความราบคาแห่งกิเลสไม่มีเหลือภายในใจแม้พระทัยของพระพุทธเจ้าก็เป็นพระทัยที่บริสุทธิ์พุทโธท,ทั้งดวงแล้วไม่ใช่พระทัยที่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย นั่นจึงเรีย้พย,ยเข้ามาสู่ที่นี่ที่ดีไม่คุ้มเคืิงที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่เดือดร้อนอสั่งสอนทำแก้ความเดือดร้อนวุ่นวายเข้าไปที่จ,จิตใจจนถึงกับผู้นั้นได้รับผลเป็นที่พอใจโดยลาดับลหดับน่นนี่เป็นเหตุให้เราทั้งหลายได้คิดถึงเรื่องความวุ่นวายมันอยู่สถานที่ใดถ้ามาอยู่ในหัวใจของเหล่านี้ไม่มีที่อยู่ เมื่อความวุ่นวายที่ก่อขวนอยู่ภายในจิตใจสงับดับลงไปด้วยการประพฤติปฏิบัติของเราแล้วความสงบเย็นใจก็เกิดขึ้นที่นั่นก็ไม่วุ่นวายแล้วทีนี้ไปที่ไหนก็ไม่วุ่นวายเมื่อหัวใจไม่วุ่นวายแล้วอยู่ที่ไหนอยู่เธอไม่วุ่นวายทั้งนั้นสบายไปหมดมีใจดวงเดียวเป็นตัวก่อเหตุให้เกิดความวุ่นวายใจนั้นมีสิ่งที่จะพาให้เป็นตัวก่อเหตุไม่ใช่ใจใเฉยๆแล้วก่อเหตุขึ้นมาสิ่งที่แทรกสิ่งนั้นคือสิ่งวุ่นวายเมื่อเขาไปสิงเนสิทธิจิตใจของผผูู้้้้ใดนนัก็ตองวุาย การแก้ที่เลสหรือการแก้ธรรมชาติที่บุญนวายนี้จึงแก้ลงที่ใจนี้เองโดยข้อปฏิบัติเห็นปัญสอนให้กําหนดพุทโธธโมสังโฆเป็นเครื่องบริการเพื่อจิตได้สงบระงับในขั้นเริ่มแรกนี่ก็คือเพื่อ,อระงับความวุ่นวายและต่อไปมันวุ่นวายกับเรื่องอะไรนี่ปัญญาจะออกเดินวุ่นวายกับเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องลดเครื่องสมัมผัสอะไรเข้าใจว่าอันนั้นดีอันนั้นชั่วอันนั้นเป็นยังไงบ้าง พิจารณาคลี่คลายดูให้เห็นตามความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆแล้วย้อนเข้ามาสู่จิตใจผู้ไปสําคัญมันหมายกับสิ่งนั้นสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นนั้นเป็นนี้แล้วเกิดความวุ่นวายขึ้นภายในตัวเองให้เห็นชัดเจนทั้งภายนอกภายในใจก็สงบระงับลงไปได้นี่การแก้กิเลสแก้ความวุ่นวายแก้ที่ตรงที่ความวุ่นวายอยู่นี่เองคือใจแก้ไม่หยุดไม่ถอยมันจะไปที่ไหนมันก็ระงับกลับลงไปได้อย่าลืม อย่านี้จากจุดนี้วัตจักรก็คือจิตเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องทุกข์เรื่องนําบากทั้งหมดคือจิตอาวรมณ์ที่นี่เลยตัวนี้เป็นตัวก่อเหตุคําว่าคือจิตนี่ก็คือคือจิเลสที่มีอยู่ในจิตจิตที่ยังสํารอบปอกกิเลสออกไม่ได้หมดจึงต้องมีเรื่องไม่พึงปรารถนาขึ้นมาภายในจิตทั้งทงที่เราไม่ต้องการมันก็เกิด เพราะธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นจึงลบล้างมาได้ด้วยความสำคัญด้วยความต้องการเฉยๆต้องลบล้างด้วยการปฏิบัติกําจัดสิ่งนั้นๆด้วยเหตุผลที่ควรได้แก่อัตธรรมนี่แหละเป็นหลักใหญ่เอาบําเพ็ญลงไปคำอาตมาอาิทติโนราโถาดังที่เคยแสดงแล้วให้เด่นพระนาจิตใจตัวเองมนุษย์เราเกิดมาชอบอาศัยผู้อื่นอยู่เสมออะไรๆต้องพึ่งผู้อื่นอาศัยผู้อื่น เวลาเข้าจนกรอบจนมุมแล้วต้องอาศัยเราพยายามสร้างอัิยกิอนุนาโถบสติไม่มีพยายามสร้างให้มีปัญญาไม่มีพยายามสร้างให้มีความขี้เกียจพยายามปราบปรามมันลงไปให้สิ้นซากความขยันผิดขึ้นมามีเหตุมีผลผิดความขยันมันเกิดขึ้นได้<อ>ความขี้เกียจที่ค้ามีเราเคยได้เงินหมืน่นเงินแสนเงินล้านกับมันเคยมีไหมถ้าเราสร้างโลกด้วยความขี้เกียจจะเป็นคนมั่งมีได้ไหม ความโง่ละ่ะมันทําคนให้แหลมคมได้ไหมนคนโง่ทําอะไรให้สําเร็จลุร่วงไปด้วยความน่าชมมีไหมเนี่ยทําอะไรก็ไม่ทันเขาค,า,าความโง่ความขี้เกียจเมื่อได้เข้ากันแล้วมันเป็นอันเดียวกันแล้วทําอะไรไม่สําเร็จนี่แหละโทษของมันเป็นอย่างนี้ที่เราต้องการจะให้เห็นอัดเห็นทำหเห็นความจริงของาศาสนธรรมที่อยู่ภายในจิตใจของเราดังที่พระเจ้าทรงสอนไว้ เราจะทาวิธีไหนเราจะนําความขี้เกียจทิ่ขั้นนี้เข้ามาเป็นผู้นําทางหรือหรือจะนำความโง่เข้ามาเป็นเครื่องบุกเบิกทางนอกจากมันจะเพิ่มความขี้เกียจเพิ่มความโง่เข้าอีกเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นเป็นที่เป็นที่เดินของสิ่งทั้งสองนี้เพราะฉะนั้นสิงใดที่จะแก้สิ่งทั้งสองนี้ได้ เราต้องพยายามผิดขึ้นมาความฉลาดผิดได้พยายามคิดอ่านแต่จรองอยู่เสมอทีแรกต้องพยายามผักคิดผักคน้นก่อนเพราะยังไม่เห็นผลจนกว่าว่าผลปรากฏขึ้นมาแล้วเรื่องความอุตสาห์พยายามความบุกบืนหรือความเชื่อความนิสัยความดุดดืด่ภายในจิตใจจะเป็นไปเองเพราะผลเป็นเครื่องถุกเป็นเครื่องดึงดูดให้เป็นไปแก้ตรงที่นี่ กิเลสมีอยู่กับใจเราจะไปฆ่าไปหมายที่นู่นที่นี่เป็นความผิดทั้งนั้นกิเลสตัวมันพาเป็นพาฆ่าทาหมายแล้วไม่ดูมันหาดว่าที่นั่นจะดีที่นี่จะดีที่นั่นจะเป็นสุขที่นี่จะสบายร้วนแนีวยแต่กมันหลอกเราไปแล้วก็อย่างว่าเพราะตัวนี้มันร้อนไปไหนมันก็ร้อนตัวนี้มันเป็นทุกข์ไปไหนมันก็เป็นทุกข์ถ้าไม่ดูตัวมันก่อทุกข์ก่อเหตุก่อความวุ่นวายอยู่เสมอภายในใจิตใจนี้จะไม่เห็นที่ ที่จอดแวะจะไม่เห็นที่แก้ที่ขายจะไม่เห็นที่ระงับดับมันลงไปได้เลยความสงบสุขความเย็นใจจะไม่ปรากฏถ้ามาระงับดับลงที่นี่ด้วยการพิจารณาที่นี่ต้องแก้มันที่ตรงนี้มันร้อนที่ตรงไหนกําหนดดูที่ร้อนมันวุ่นวายที่ตรงไหนกําหนดดูมันที่วุ่นวายตั้งสติจดจอเข้าไปตรงนั้นให้เห็นความจริงของความวุ่นวายนี้มันเกิดขึ้นมาจากไหนความทุกข์เกิดขึ้นมาจากไหนอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดทุกข์ค้นมันลงไปที่จิตนั้นอันนั้นล่ะมันเป็นสนามรบด้วยดีแล้วนี่ ความทุกข์เกิดขึ้นก็เอาความทุกข์เป็นเป้าหมายกําหนดลงไปหาเหตุมันเกิดขึ้นมาจากอะไรพ้นคว้ามันอยู่ที่ตรงนั้นความวุ่นวายความทุกข์มันเกี่ยวพันกันอยู่มันเกิดขึ้นมาจากอะไรเกิดขึ้นมาจากความสาคัญมันหมายนั่นแหละมันแค่เกิดขึ้นจากอะไรว่าอันนั้นเป็นงั้นอันนี้เป็นอันนี้ทั้งๆที่มันไม่เป็นกิตตัวของมันเป็นสคัญเองแล้วหลงความสำคัญตัวเองก็โกยทุกข์ขึ้นมาเผา ตนประเด็๋ให้รับความทุกข์ความเดือดร้อนมีเท่านี้เรื่องสําคัญอยู่ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นถึงให้ย้อนจิตเข้ามาดูที่จุดนี้เอาเป็นก็ให้รู้ตายก็ให้รู้ให้เห็นความจริงกับกับิ่นที่ปรากฏอยู่เวลานี้มันทุกข์แค่ไหนให้ให้ดูตัวทุกข์แต่ก่อนมันยังไม่เกิดทําไมมันเกิดขนาดนี้แล้วมันเกิดขึ้นมาจากอะไรตัวทุกข์มันก็เป็นทุกข์ขังแล้วก็วเป็นตัวนิจังอน,นัตตาอยู่แล้วดูให้มันชัดนี่เราเป็นหินรับปัญญากําหนดพิจารณาลงที่จุดนั้น แล้วความเปลี่ยนแปลงมันจะแสดงให้เราเห็นเมื่อสติจดจ่ออยู่นั้นไม่ยอมให้จิตจิตมันคิดไปนในทางอื่นซึ่งเป็นการเพิ่มกิเลสขึ้นมาอีกดูเฉพาะจุดที่มันเป็นนั้นด้วยปัญญาด้วยสติแค่ควรดูด้วยดีแล้วเนี่ยชื่อว่าถูกต้องและเป็นทางที่จะระงับกับทุกข์ลงได้โดยไม่ต้องสงสัยนี่ท่านดับทุกข์ท่านดับที่นี่ถ้ามีสติปัญญาแล้วดับได้ตรงนี้แหละนี่ความเพียนเราไม่ต้องไปปรารถนาว่าให้ทุกนี้ดับไปเสีย แล้วไม่ต้องไปอยากอยากให้มันดับความอยากนี้เป็นความก่อเป็นสิ่งก่อกวนจะเพิ่มทุกข์ขึ้นมาเมื่อมันเมื่อมันไม่ดับอยากใจหมายพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องให้เหมาะสมกับสิ่งที่ปรากฏอย,อยู่คือความทุกข์เวลานี้ก็คือการกําหนดดูให้รู้เรื่องรู้ราวของความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาจากอะไรจะเห็นความจริงทั้งทั้งทุกข์ด้วยเห็นความจริงทั้งสิ่งที่ทําให้เกิดทุกข์ด้วยด้วยปัญญาของเรานี่แหละเป็นสิ่งที่จะยุติความทุกข์ได้และเป็นสิ่งที่ระงับกับทุกข์ลงได้โดยไม่ต้องสงสัยมีจจุุดดนนี้สัญ เราไม่ต้องไปปรนนารถนามไม่ต้องไปหมายมันมันจะเพิ่มทุกเอาต้องการแต่ความจริงให้ผู้ความจริงดูความจริง,รงให้มันเห็นมันทุกข์ไม่ดับมันจะตายไปแล้วกันก็ให้รู้มันจะไปไหนวะว่างนี่เลยเอาลงให้เด็ดถึงคราวเด็ดจิตไม่ตายไม่ต้องกลัวตายอา้าวพิจารณาลงในสนามรบนี้ระหว่างขันกับจิตเนี้เป็นสนามรบของสติปัญญากับกิเลสที่ต่อสู้กันสติปัญญากิเนนลสนั่นเป็นอันหนึ่ง ขันเป็นอันหนึ่งนี่มันเป็นคนละอย่างละอย่างขันไม่ปกติขันใดก็ตามไม่ปกติจิตก็กระเทือนถ้าสติปัญญาไม่ทันจิตต้องจะเทือนไปด้วยเพราะจิตปกติแล้วต้องถือสิ่งนี้ว่าเป็นตนอย่างสังใจเพราะอะไรจึงต้องอย่างสังใจเพราะกิเลสพาให้ฝังเนี่ยการพิจารณาสิ่งเหล่านี้แยกส่วนแบ่งส่วนไปเป็นการถอดถอนกิเลสคือความสาคัญนั้น ้มันเบาบางไปจนกระทั่งความสำคัญนั้นหมดไปคํว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราแล้วก็หมดไม่ต้องบอกมันก็หมดเองเนี่ยปัญญาตัดขาดตัดขาดอย่างนี้เองตัดความสาคัญว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราทุกข์ก็เป็นเราร้อนจะตายก็ยังาเป็นเราอีกว่าเป็นของเราอีกเอามาทําหม่มันเหมือนกับไฟันว่าเป็นเรามาเผาเราได้เผาเราทําไมความร้อนก็รู้ว่าร้อนความทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์อะไรจะต้องกวาดเอามาเผาเจ้าของอีกทุกข์ก็มันรู้ว่ามันทุกกำหนดดูที่ตรงที่ว่ามันทุกด้วยปัญญาของเรานั่นแหละเป็นความติดต้อง ตั้งอยู่ให้รู้ว่ามันตั้งอยู่ทุกมันเกิดขึ้นขนาดนี้มันตั้งอยู่ขนาดนี้แล้วมันดับไปขนาดต่อไปนั้นแน่จิตทำไมไม่เห็นมันดับด้วยมันเป็นเดียวกันทอยมันไม่ดับไปด้วยกันมันคนละอย่างเี่นามันชัดเจนถึงมันไม่ดับเอามันจะตายไปด้วยกันใค่ตายจิตยังไงมันก็ไม่ตายแน่นอนใอยมันรู้ตามความจริงอันนี้นี่วิธีเผาผราญกีเดสในหลักปัจจุบันนธรรมตามทางของพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้อ่ะ ่านปฏิบัติมาอย่างนี้ท่านรู้เห็นมาอย่างนี้ได้ผลมาอย่างนี้ทำนี้จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เพราะกิเลสไม่เป็นอย่างอื่นคือเป็นกิเลสโดยดีการแก้ไขด้วยศีลสมาธิปัญญาที่เราบําเพ็ญเราปฏิบัติอย่างนี้จึงเป็นการถูกต้องและเหมาะสมกับการแก้กิเลสดังพระพุทธเจ้าดนาเนินมาอยู่ที่ไหนก็ตามหัละจุดที่ควรแก้ไขจุดที่ควรตรวจจอบจุดที่ควรสอดรู้จุดที่ควรพยายาม ให้เข้าใจคือใจอาการของจิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆถ้ามีการชำนะสสาสารด้วยข้อปฏิบัติอยู่เสมอแม้แต่สมาธิก็ยังต้องเปลี่ยนสภาพไปจากความละเอียดเข้าสู่ความละเอียดเรื่อยๆฐานของจิตคือความแน่นหนามันคงก็จะแน่นหนามันคงเข้าไปเรื่อยๆไม่หยุดไม่ถอยสติปัญญา เมื่อนำมาใช้ก็จะค่อยมีกําลังขึ้นโดยลําดับความรวดเร็วของสติปัญญาก็เร็วขึ้นไปโดยลาดับเพราะฝึกซ้อมอยู่เสมอนี่นี่แหละสิ่งที่จะทันกับกิเลสคือสติป,ปัญญามีมากอย่างไรกิเลสย่กรัวทั้งนั้นแหละถ้ามีน้อยกิเลสก็เหยียบย่าทาลายจนไม่มปรากฏสติปัญญาเลยมี่จะนั่งเฝ้าทุกข์อยู่อย่างนั้น่อให้มันทุกข์มันเหยียบย่าทาลายบนอยู่งั้นบนเท่าไรมันก็ไม่เป็นประโยชน์บนนั้นไปทาําไม หน้าที่ของเรามีไงฟาดลงไปมันเห็นเหตุเห็นผลเห็นความจัดความจริงซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเราดวงเดียวนี้เมื่อเห็นชัดเจนแล้วจิ่เลียไม่ต้องบอกมันแตกกระจายไปหมด่น้หฮะสู้ปัญญาไม่ได้นั่นแหละเราถึงจะได้เห็นชัดเจนว่าอะไรมันเป็นกิเลสอะไรมันเป็นกงจับอะไรมันเป็นตัวเกิดตัวตายตัวทุกข์ตัวลําบากทั้งทั้งหลายนี้อะไรเป็นตัวยุ่งเหยิงวุ่นวายที่ไหนเป็นที่เดือดร้อนที่ไหนเป็นที่วุ่นวาย เมื่อทราบอย่างนี้แล้วมันรู้เพราะตอนนั้นความเดือดร้อนมรนหมดเพราะกิเลสตัวก่อควาเดือดร้อนมันหมดไปเพื่อหน้าของปัญญานั่นหมดทุกหมดที่ใจกายมันจะมีก็มีเรื่องของมันจะเป็นอะไรไปมันมีอยู่ของมันอยู่จนกระทั่งวันหมดวันสลายนั่นแหละเดี๋ยวแสดงนู่นเจ็บท้องปวดหัวเจ็บนั้นปวดนี้อยู่งั้นเรื่องของมันว่าไง เราจะไปสําคัญมันให้เห็นตามความจริงของมันเราจะไม่เดือดร้อนถึงข้าวจริงมันก็เป็นอย่างนั้นเห็นชัดตามเป็นจริงอยู่แล้วมันจะแตกก็แตกยิ้มซะกันเออจะว่าไงมันไม่มีอะไรที่จะมาทาลายจิตใจได้การตายของธาตุของขันการสลายของธาตุของขัน,ขขน,ขขน,ขขนไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะมาลบล้างจิตใจให้หรือทาลายจิตใจให้จิบหายไปนี่มันเป็นเรื่องของเขาทําหน้าที่ตามธรรมชาติของเขา คือทำหน้าที่ตามใจรักคืองในจังทุกขังตาเขาก็ทำเข้าไปผู้ที่ลูกกดใจรักก็ให้รู้ไปพิจารณาไปเห็นตามเปยิงไปเนี่ยไาชื่อว่าผู้ฉลาดนี่รักนัดกุศลาธรรมมาให้ฉลาดที่กรงนี้สวดให้ดีนะกุศลาธรรมมาจะไปคอยแต่งเอาผ้ามาสวดเวลาตายแล้วเคาะลงโป๊ะเป๊ะเฮ้ยสำคัญจะตายเราตอนยังเป็นคนอยู่ไม่อยากฉลาดเวลาตายแล้วไปเรียกกันมาสวดกุศลากันยุ่งไปหมดกุศลาธรรมก็เท่าเดิมมันแหละ <Wow. S 2> ว่าอะไรสวนถ้ามันถูกจุดสิสวกุศลธรรมาแปลว่าความฉลาดเรียนเรื่องของตัวให้มันรอบให้มันรู้รอดนะความโง่ก็อยู่ในตัวเองความฉลาดอยู่ในตัวเองผิดขึ้นมาไนดะ้อะกุศลธรรมามันก็อยู่ที่จิตมมนอยู่ที่ไหนนี่นะอพยยากตาทรมาก็อยู่ที่จิตกุศลธรรมะเขอยู่ที่จิตเนี่ยแก,ก้จิตจนบริสุทธิ์แล้วไม่ต้องพูดแบบกุศลธรรมาก็ไม่สนใจจะพูดเสียเวลา อากุศลธรรมาก่เสียเวลาอพยารรมากาเสียเวลาอยู่ตามความจริงนั้นสบายดีตายแล้วไม่ต้องไปหาพระมกคุศลธรรมาล่ะถามมันถึงที่ถึงผลแต่มันรู้จริงๆนะภายในจิตใจในี่ความจริงมีอยู่กับทุกคนพระพุทธเจ้าไม่หลอกลลงโลกพระองค์เห็นก่อนแล้วรู้ก่อนแล้วจึงนําความรู้จริงเห็นจริงมาสอนโลกแล้วมันจะปลอมไปไหนนอกจากจิตใจของเราที่เดชพาให้ปลอมเท่านั้นเองมันถึงปลอมในวันยั่งทาคืนยังรุ่งได้ยินได้เห็นอะไรปลอมไปหมดเพราะที่เดชพาให้ปลอม ถ้าสติปัญญาได้ยาง้็ไปตรงไหนความจริงก็ชัดขึ้นมาชัดขึ้นมาปัญญาเต็มที่ความจริงแสดงเต็มผูกไม่สงสัยอืนี่แหละเรียนทำรรจบเรียนวัตจักแก้วัตจักจบที่จิดอยู่แสนสบายเนี่ยท่านบอกโลกุตรธรรมมันเหนือโลกทั้งทั้งตีอยู่ในโลกอยู่ในขนันมันก็เหนือขนันมันไม่ยอมให้ขันกดขี่บังคับมันได้เหมือนอย่างแต่ก่อน รู้ตามมันจริงมันทุกอย่างแล้วมันไม่มีอะไรจะมาทำลายจิตใจไม่มากดขี่บังคับจิตใจได้เองได้เลยจึงเรียกว่าเหนือโลกอโลกคือขังเนี่ยมันเหนือที่ตรงนี้เองโลกณุณาธรรมแปลว่าทำเหนือโลกนิพนิานังปรมังสุขขังถามหาอะไรขอให้จิตบริสุทธิ์เท่านั้นกับคำว่านินพานังปรมังสุขขังแล้วอันเดียวกันสวดไม่สวดว่าไหนว่าก็อันเดียวกันพยายามสวดกุศลให้ตัวเองนะ อย่าไปคอยจะเอาภาพมาสวดกุศลทรมาหยุง่งถ้าเป็นภาะท่านไม่อยากยุย่งนรือท่านลำคาญท่านมาอยากไปนอกจากพระหากินนั้นท่านจะหยับไปวันนี้คนตายนะกุศลาอาหารว่างเกินแล้ววันนี้มันอาจเป็นไปได้อย่างนั้นถ้าแต่พระท่านมุงม่งอัดมุ่งทำท่านไม่สนใจอะไรท่านขี้เกียจยุง่งเวลาสอนให้กุศลทรมาไม่สนใจเวลาตายเอาไปกุศลทมใหม่นั่นตันจะว่างนั่นนะอาระเอว่างหากคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดซับสไคร e กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับ